สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชราภรณ์ 5604405 จะมารายงานข่าวเศรษฐกิจวันนี้ค่ะ ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ทีเอ็มบี หรือ ทีเอ็มบี Analysis มองปัญหาหนี้ครัวเรือนต้องแก้ด้วยการส่งเสริมการออมทั้งระบบและใช้จ่ายให้น้อยลง เป็นโจทย์ที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันสร้างเสถียรภาพทางการเงินของประเทศในระยะยาว หนี้ครัวเรือนของไทยเกิดจากระบบสถาบันการเงินเพิ่มขึ้นเร็วจนมีขนาด 75% ของผลผลิตรวมภายในประเทศในไตรมาสแรกปีจาก 57% ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2551 โดยจากธนาคารพาณิชย์ 42% สถาบันการเงินของรัฐ 30% สหกรณ์ออมทรัพย์ 15% บริษัทบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล 10% อื่นๆ เช่น บริษัทประกัน โรงจำนำอีก 3% สำหรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนตามการปล่อยเงินกู้ของธนาคารพาณิชย์ แบ่งตามหลักต่างๆ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ 46% สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์ 29% สินเชื่อเพื่ออุปโภคบริโภค รวมถึงสินเชื่อเงินสด 24% หากสังเกตการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเปรียบเทียบเมื่อปี 2551 พบว่า สินเชื่อทางด้านอสังหาริมทรัพย์ลดลง 8% ขณะที่สินเชื่อการเช่าซื้อและการอุปโภคบริโภคมีสัดส่วนเพิ่มขึ้น 8% เห็นได้ชัดว่าการกู้เงินมาเพื่ออุปโภคบริโภคนั้นมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ สรุปข่าววันนี้ค่ะ สถานการณ์หนี้ที่เน้นการอุปโภคบริโภค อย่างการเช่าซื้อรถยนต์ บัตรเครดิต และสินเชื่อเงินสดต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นสัญญาณเตือนว่าให้เราเตือนใจกลับมาคิดใหม่ในการบริหารการใช้จ่ายใหม่หรือไม่ เราจึงต้องหันกลับมาคิดและใส่ใจปรับตัวก่อนที่เหตุการณ์ต่างๆ จะสายเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคจำเป็นและส่วนเกิน โดยหันมาออมให้มากขึ้น การที่เราจะประสบความสำเร็จดังกล่าวนี้ ต้องมีการร่วมกันในทุกภาคส่วน ด้านสถาบันการเงินควรมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์การออมที่หลากหลายให้แก่ผู้บริโภค ให้มีการออมมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ จบข่าววันนี้ ขอบคุณค่ะ